อัปเดตความคืบหน้าคดีลูกจ้างทั้ง 16 คนฟ้องร้องนายจ้างนะ ผลล่าสุดเนี่ยออกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมก็ลงรายงานกระบวนพิจารณาเนี่ยไปเป็นเดือนแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนสอบถามเข้ามานะฮะบางคนไปดูที่ โพสต์ที่ผมลงเอาไว้นะครับว่าฟ้องร้องทางนายจ้างนะก็มาถามว่าผลคดีเป็นอย่างไรจริงๆแล้วคดีจบเป็นเดือนแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้เอา มาทำเป็นคลิปนะฮะสืบเนื่องมาจากคดีที่ผม เป็นทนายความฟ้องร้องนายจ้างนะให้กับลูกจ้างทั้ง 16 คนนะครับที่ศาลแรงงานภาค 4 จังหวัดอุดรนะครับจริงๆก็นัดสืบพยาน มาเป็นเดือนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 29 30 พฤษภานะครับคดีนี้เนี่ยฟ้องไปตั้งแต่ ประมาณมีนานะครับมีนาเมษาเนี่ยนะฮะเคยเจรจาไกล่เกลี่ยกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่านายจ้างเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินนะฮะลูกจ้างเนี่ยเท้าความนิดนึงนะครับก็คือไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับให้กับบริษัทหนึ่งนะฮะซึ่งเขาต่อสู้คดีว่าเป็นการจัดหางานให้ลูกจ้าง ไปทำงานกับนายจ้างอื่นที่ต่างประเทศนะครับแต่นะฮะสัญญาจ้างนะครับ มีกับบริษัทจัดหางานรายนี้นะฮะ แล้วนะฮะสลิปเงินเดือนก็ออกมาโดยบริษัทจัดหางานรายนี้นะครับแล้วก็ถูกหักเงินนะฮะกับบริษัทจัดหางาน เจ้านี้เหมือนกันนะครับซึ่งการที่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่นายจ้างนะครับนายจ้างที่อยู่ประเทศไต้หวันนะฮะที่เป็นนายจ้างตัวจริงเนี่ยนะครับผมก็มองว่า มันก็เป็นนายจ้างกันทั้งคู่ฮะทั้งบริษัทไต้หวันทั้งบริษัทที่ไทยนะครับจะให้เราไปฟ้องที่ไต้หวันเนี่ยมันก็คงจะ ไม่มีกำลังที่จะไปนะฮะก็ต้องฟ้องเอาที่ไทยนะครับ ปล่อยให้ทนายเนี่ยนะฮะเตรียมพยานหลักฐานกันโอ้โหเป็นเดือนเลยนะฮะยิ่งก่อนสืบพยานเนี่ยคืนก่อนสืบพยานเนี่ยผมเนี่ยนอนเกือบตี 3นะครับเตรียมหลักฐานที่จะสืบพยานนะฮะ ส่วนทนายอีกท่านหนึ่งทนายปอนเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นทีมงานนะฮะนอนเช้านะครับ นอนเช้าก็ทำคำเบิกความเตรียมหมายจอนะฮะก็เรียกว่าหมายจอจานนะฮะเตรียมที่จะสืบพยานนะครับ เชื่อไหมครับว่าสืบพยานไปได้นะตอนแรกเนี่ยศาลท่านเนี่ยพยายามเจรจาไกล่เกลี่ยนะวันที่สืบพยานนะช่วงเช้าแต่ว่าผลการเจรจาไกล่เกลี่ยก็ไม่เป็นผลนะคดีนี้ฟ้องไป16คนเนี่ยทุนทรัพย์ประมาณเกือบ3ล้านนะครับนะ คนหนึ่งก็แสนกว่า 200,000 อะไรประมาณนี้นะฮะฟ้องร้องเรียกเงินค่าชดเชยนะครับเพราะว่าบินกลับมาไทยปุ๊บสัญญาเลิกกันแล้วไม่ได้ค่าชดเชยเลยนะครับ หลังจากที่ สืบพยานไปได้5ปากนะฮะ5ปากนี่ ตีว่าประมาณ ตั้งแต่บ่ายนะ บ่ายโมงครึ่งนะครับถึง เกือบ6โมงนะครับเกือบ6โมงเย็นนะฮะยังไม่จบนะได้แค่5ปากนะครับ ปรากฏว่า ไฟดับซะก่อนนะครับที่ศาลนะฮะหลังจากนั้นก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันนะครับฝ่าย จำเลยที่เป็นนายจ้างเนี่ยทนายของทางจำเลยก็บอกว่า จะเสนอตัวเลขมาแต่ตอนแรกเนี่ยเป็นเสนอตัวเลขมาที่มันน้อยมากๆเลยนะครับ นะฮะ ก็ท่านผู้พิพากษาเขาพยายามเจรจาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยกับทางลูกจ้างนะครับก็ดันตัวเลขกันขึ้นมานะฮะอัพตัวเลขกันขึ้นมาก็พยายามที่จะมาเจอกันระหว่างทางนะถอยกันคนละก้าวนะครับ สุดท้ายก็จบกันที่ตัวเลขนะครับประมาณคนหนึ่งได้ประมาณ 40,000 50,000 60,000 70,000 ประมาณนี้นะขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็ขั้นเงินเดือนคือถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกครับกับการที่ต้อง เสียเวลาเหน็ดเหนื่อยตรากตรำว่าจ้างทนายมานะแล้วก็ไปศาลกันมานัด2นัดแล้วนะครับถามว่ามันคุ้มกับการดำเนินการฟ้องไหมมันก็ไม่คุ้มหรอกครับนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ คือมันก็ไม่ขาดทุนนะฮะ คือถามว่าการมาศาลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันก็มองเรื่องกำไรขาดทุนคุ้มไม่คุ้มเนี่ยผมก็พูดไม่ได้นะ ผมเป็นคนที่รับจ้างทำงานท้ายที่สุดนะฮะ ลูกความลูกจ้างเขายอมรับตัวเลขนี้โดยที่นะฮะเขาสมัครใจยินยอมถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเลขที่มันไม่ได้ตั้งเป้ามาตั้งแต่ต้นก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่จบกันได้นะครับนายจ้างยอมจ่ายนะฮะ แต่คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมครับ จากตอนแรกที่เจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ย นัดแรกเนี่ยก่อนสงกรานต์เนี่ยวันที่10 เมษายนก็ไม่ยอมจ่ายก็แข็งอยู่ เจรจาครั้งที่2ก่อนวันก่อนสืบพยานนะในวันนัดสืบพยาน ครึ่งวันคุยกันก็ไม่ยอมจ่าย ยังแข็งอยู่แต่สืบพยานไปได้5ปากจาก16ปาก ทำไมอยู่ๆมาขอเจรจามันแปลกไหมล่ะครับ มันแปลกไหม นะฝากไว้ให้คิดนะถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะเข้าใจความหมายของผมนะคงไม่ต้องให้บอกทั้งหมดนะ จากยังไม่สืบพยาน กูไม่จ่ายอ่ะ มั่นใจว่าพยานหลักฐานเขาจะชนะแต่สืบพยานไปได้5ปากทำไมอยู่ๆมาขอเจรจาไกล่เกลี่ยทำไมก่อนหน้านี้ไม่เจรจาล่ะ คือผมก็พยายามบอก ใบ้บอกทุกอย่างแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วทางลูกความเขายอมที่จะรับเงินก้อนนี้ก็สุดแท้แล้วแต่เขานะฮะ คือเราก็ มองว่า ผลประโยชน์ของทางลูกความเนี่ยโอเคเรารักษาผลประโยชน์ให้เต็มที่แล้วนะแต่การที่จะไปเจรจายอมไม่ยอมอะไรพวกนี้นะครับเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะครับ เราจะเอาความต้องการของเราเนี่ยที่อยากไปต่ออยากได้คำพิพากษา เพื่อสู้เพื่อคนอื่นนะฮะลูกจ้างอีกเป็นร้อยคนที่จะบินกลับมาเนี่ยนะไอความต้องการของเราเนี่ยบางทีของทางทนายเองเนี่ยมันก็ต้องทิ้งเอาไว้นะครับเราก็ต้องยึดถือนะเจตนารมณ์ของลูกความเป็นหลักนะครับสุดท้ายก็ รวมๆเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 7-8 แสนนะครับที่เขาได้รับกันเป็นเงินสดวันนั้นเลยนะไม่มีผ่อนนะครับก็ได้เงินกลับบ้านกันไปนะฮะไม่มีผ่อนนะครับ ส่วนว่านะฮะ ถ้าใครที่ได้รับเงินไปแล้วแล้วมาไม่พอใจทีหลังอะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไปเซ็นยอมความแล้วก็ถอนฟ้องเรียบร้อยนะ ก็ถอนฟ้องกันไปนะครับได้รับเงินแล้วถอนกันไปส่วนว่า ในคดีนี้ก็ไม่ได้ผูกพันคดีใหม่ที่ลูกจ้างท่านอื่นเขาจะดำเนินการฟ้องนะนายจ้างใครที่บอกว่านะฟ้องนายจ้างไปไม่มีโอกาสชนะหรอกนะครับ อันนี้คือคนที่ ไม่ได้คิดจะสู้คดีตั้งแต่ต้นนะครับ คนที่ไม่มีใจสู้ก็ไม่ต้องไปศาลครับศาลมีไว้สำหรับ คนที่มีใจสู้เท่านั้นนะฮะใจไม่สู้ใจป๊อตใจ ไม่มีใจที่จะฟ้องนะครับก็อยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องไปทำลายความหวังของคนอื่นนะครับแต่การที่ไปศาลพยานหลักฐานมันต้องมีข้อเท็จจริงมันต้องได้ข้อกฎหมายต้องเป๊ะนะฮะไม่ใช่อยู่ๆไปเซ็นใบลาออกมาเรียบร้อยนะฮะแต่บอกว่าทนายฟ้องให้หน่อยอย่างเงี้ย ต่อให้คุณไปใช้นะทนายระดับประเทศคุณก็แพ้นะครับไปเซ็นมาแล้วไม่ได้มีหลักฐานนะว่าโดนข่มขู่อะไรยังไงนะครับอย่างนี้เนี่ยมีเยอะนะครับอย่าหลงกลทางนายจ้างด้วยนะพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต้องพร้อมข้อกฎหมายต้องมีนะครับนะถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ